เคนะบอก นี่ครับทุกคนวันนี้จะมาสอนกิน Pizza แบบ จริงๆนะครับ นี่เราใช้มือครับ แล้วเราก็หักแบบนี้ ทีนี้เราจะสามารถยกมันขึ้นได้แบบนี้เลย
อันนี้ต้องใช้ลิ้นลิ้นม้วนนะครับ
โอ้ย ฮะ โอเคฮะสรุปว่าคงไม่ได้กินหน้า <laughs> นี่ครับ ไม่ได้
ของไหมเนี่ย
พองว่ะผมว่า
อืม อืม อร่อยมาก
โอ้โหมันยืดจัดอะ เฮ้ยมันเข้าจัดว่ะ
นี่กินแบบสไตล์
ไทยๆครับ
สไตล์ไทยนะ
โอ้ยหน้ามันหลุดว่ะ
อืมคำเดียวอุ้ย อ่าจีบจีบ อ้าวฮะวิธีใหม่ครับทุกคน
เยี่ยมวนมวนก็ทา
อ้าวกินได้เลยครับ แบบแซนด์วิชนะ
ฟังรุ่นเขาคว่ำกันแล้วเว้ย